ใครที่รอภาคต่อของตลาดโอ๊ะป่อยอยู่ บอกได้เลยว่า save คลิปได้ save ค่ะ จบจากตลาดโอ๊ะป่อยเราขับรถกันไปที่ไร่แสนงามก็กะว่าจะนั่งสวยๆในเต็นท์ดูเขาพายเรือชิลๆนอนบ้างเอกเขนกกันไปบ้าง แต่แล้วก็เกิดเรื่องจนได้
คุณพี่เอค่ะ เขาอยากไปล่องแก่งทั้งๆที่เราไปเช้าเย็นกลับ เข้าใจไหมว่าขับรถกี่ชั่วโมง
ที่สำคัญคือฝนตก โอเค ไม่เป็นไร เพราะว่าแม่ก็คือแบบสไตล์ยาย่าคิมเบอรี่รวมๆกันอยู่แล้ว มันคือแบบใจมันสู้อะ
เกือบตกจากรถกระบะ
ดีนะที่เราพกชูชีพของจอมเวทติดตัวตลอดเวลา และนี่ก็เป็นล่องแก่งครั้งแรกในชีวิตของจอมเวท
ภาพในหัวของเราก็คือแก่งล่องไปเรื่อยๆชิวๆแต่สิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือ แล้วคือพวกเราพายเก่งด้วยพายแบบพายเป็นมาก สงสารพี่เขามากไม่รู้มาลากเรือให้เรากี่รอบ
เอาจริงๆ ถ้ารู้ว่าเสีย 200 บาท แล้วได้ทริปที่สนุกขนาดนี้คือแบบแม่ลงมา slow life ตั้งนานแล้ว
แม่ slow life กี่โมง